นี่หมูสะเต๊ะสนามม้าเจ๊ติ๋ม ซุปผักลาว อันนี้เป็นห่อหมกอ่าวมะนาวนะคะ แล้วก็มี อันนี้ปลาอะไร หมูยอ อันนี้เป็น ผัดหมี่นะคะ ดอกจิก
อืมมันหมู
ดอกจิก เออ มันหมูเยอะจริงๆรอบนี้ รีวิวจากผู้ใช้จริง เส้นเริ่มติดกันแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหมูแดดจ้า หมูยอแท้ก่อน
มีหมูยอแท้หรอ
อันนี้หมูยอค่ะ อืม อร่อย
ไม่รู้หรอว่าหมูยอบนเจนุช
ยี่สิบห้าบาท มีน้ำจิ้มด้วย อันนี้
แกงรอน
คล้ายๆแกงร่อน มันเรียกว่าปลาอะไรสักอย่าง
เราจะกลับ
อืม อืม ไม้ละสิบบาท อร่อย รสชาติคล้ายพริกแกง คล้ายแบบ ทอดมันเลย อร่อย
แกงรอน
อืม รสชาติดีมาก สิบบาทเอง มาชิมซุปผักลาวกันดีกว่า นี่ หน้าตาของซุปผักลาว ก็จะเป็นผักลวกล้วนๆนะคะ ใส่น้ำปลาร้า สีสัน อืม เผ็ด มีแคบหมูด้วย เผ็ดเลย
ใส่นี้มาด้วยเดี๋ยว เนี่ยโปรตีน เอาไง
ยัง อืม
หนังมันปลา
ใครชอบเผ็ดกับผักน่าจะชอบ ถ้าเพิ่มไข่ก็สิบบาทนะคะ
หมูยอบน
มีวุ้นเส้นด้วย H อืม หมูสะเต๊ะเจ๊ติ๋ม อันนี้ซื้อแบบชุดใหญ่ ร้อยหนึ่ง แต่เผ็ดฉ่ำมาก หมูนุ่ม ไม่มีมัน
ไม่มันหรอ
อืม อร่อย
ไม่มันแน่วะความอร่อย
อันนี้ก็คือ ผัดหมี่ดอกจิก อืม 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 อันนี้แบบไร้ผักนะจ๊ะ อันนี้อร่อยมาก
ทอดมันปลากรายย่าง
ถูกมากสิบพัน หอมเครื่องแกง อืม ต้องหมูยอกับน้ำจิ้ม สุดเด็ด อืมกินปลาอร่อยกว่า ซุปผักลาวมันค่อนข้างเผ็ด เขาถึงให้กินกับไข่ต้ม
เขาอยู่ที่ไหนเนี่ย ยอ
มันให้แบบความรู้สึก สุกี้แห้ง
อืมกินน้ำปลาร้า
อืม มีข้าวคั่วอะไรอย่างนี้ด้วย
แกะไม่เลยแกะห้าหัวเจ๊อะ